สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้อง ป้องฝ่ายทุกคู่ทุกคนพี่น้องที่กำลังนะคะ เข้ามาติดตามทางช่องของเจฟ้าสรรหามาเล่าค่ะ มื้อนี้พี่น้องจ๋าพี่น้องเอ้ยนะคะทักทายไปหานะคะ เพื่อนๆพี่ๆนะคะบ่ว่าจะอยู่ทางต่างประเทศนะคะ อยู่หลายๆจังหวัดนะคะ ที่เขามาคอมเมนต์ที่เขามาติดตามนะคะ เจฟ้าก็ขอบคุณหลายหลายยามว่างเจฟ้าก็สิกลับไปหาเพิ่นนะคะ ไปขอบคุณเพิ่นคือกันนะคะเนาะแต่ว่ามื้อนี้นะคะ เจฟ้ามีนะคะ อันหนึ่งนะคะ สิ่งเล็กๆน้อยๆที่จะเอามานะคะ เพราะว่าเห็นว่ามันมีประโยชน์อยู่ได้นะคะเฮาสมัยคุณพ่อคุณแม่เฮาเนาะค่ะเนาะ อันน้อยๆนะคะพ่อจากความได้นะคะเขาโรงเรียนมาหรือว่าจังใดก็จะเห็นนะคะ อยู่ในอันห้องนอนของคุณแม่เฮาน่ะเนาะในกระตาครีมเพิ่นน่ะก็จะเห็นอยู่นะคะ อันนึงนะคะเนาะเฮาก็เลยใหญ่มากนะคะ โอ้มาแล้วตอนนี้จน40 ปีแล้วนะคะเนาะย่างไปตามห้างตามเซเว่นตามโลตัสเห็นว่างขาย ราคาก็บ่ได้แพงได้พี่น้องเอ้ยสรรพคุณเพิ่นนี่ใส่ได้ดีหลายอย่างมีมากมายนี่พี่น้องเคยเห็นบ่นี่นะคะ เดี๋ยวเจ๊ฟ้าจะเอาลงทาง นะคะเป็นรูปภาพให้เบิ่งนำเด้อค่ะ อันนี้เป็นกล้องหน้ามันก็จะประมาณนี้นะคะเนาะ นี้นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูกล้องหลังนะคะ ค่ะก็คือครีมกวนอิมนี่เด้อค่ะเด้อพี่น้องนะคะหลายๆท่านนะคะ ที่ มองข้ามไปสรรพคุณเพิ่นมีหยังแน่ใส่ได้แบบหยังแน่บ่จำเป็นว่าเฮาต้องแต่ทาแต่หน้าอย่างเดียวนะคะ บางคนเพิ่นก็จะทาหน้านะ เห็นผู้เฒ่าบางคนเพิ่นสิทายามกลางเว็นนะคะ แต่ว่าถ้าทาหน้าเด้อเจ๊ฟ้าจะแนะนำนะคะ ให้ทาตอนกลางคืนนะคะ ตอนเช้าบ่ต้องทานะคะ เพราะว่ามันสิวอกได้เพราะว่าครีมอันนี้ แต่ท่านเฮาสิทาเฮาต้องบำรุงหน้าเฮาซะก่อนใส่ที่ว่า ครีมตัวที่ว่ามันเป็นบำรุงหน้าเป็นเจลเป็นเซรั่มเป็นอะไรนี่ทาบำรุงหน้าเราก่อน แล้วก็ให้หน้าเรามันแห้งนะคะ แล้วก็ค่อยมาทาตรงนี้ลงไปนะคะทาจิ๊บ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 ไปแบบนี้นะคะ ก็คือแต่เจฟ้านี่จะเอามาใส่ก็คือนะคะ เพราะว่าหน้าเจฟ้าก็บ่ได้มีหยังหลายเจฟ้าก็จะแต้มแต่ว่าตรงที่ว่ามันเป็นจุดด่างดำแค่นั้นนะคะ ถ้าเฮาบ่ได้ออกไปใส่เฮาก็แต้มไว้เลยตอนกลางเว็นนั่นนี่นะคะเนาะเพราะว่าคือมันเป็นจุดด่างดำเนี่ยนะตรงนี้คือเจฟ้าไปหลงแคะมันเป็นสิวนะคะชัดเจนไหมคะเนี่ย เจฟ้าหลงแคะมันเป็นสิวนะคะเนาะมันสะท้อนนิดนึงนะคะ เพราะว่าอยู่ในห้อง มันจะมีหลอดไฟแสงไฟลงมาตรงนี้นะคะ ก็นี่แหละค่ะ ก็จะแต้มแบบนี้ตรงที่ว่ามันเป็นจุดด่างดำไว้คันไม่ได้ออกไปใส่นะคะ แต่ส่วนมากนะคะ นักร้องหางเครื่องแบบนี้เขายังใส่กันอยู่ได้ ใส่รองพื้นก่อนที่เขาจะแต่งหน้าเพราะว่ามันนี่หนาเนียนอีหลีได้นะคะ เขาก็จะทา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 แบบนี้นะคะทาให้มันทั่วหน้าแบบนี้แต่ว่าจะฝ่าเอาทาทาทาให้เบิ่งแค่บางส่วน เพราะว่าเจ๊ฟ้า นะคะ คือขั้นกลางวันนี่เจ๊ฟ้าบ่ได้ทาแบบนี้นะคะ เจ๊ฟ้าเคยลองมาทาเบิ่งนะคะ แต่ทาตอนกลางคืนแล้ว ตื่นเช้ามานี่มาล้างออกหน้ามันจะนิ่มจะชุ่มจะชื้นแล้วมันกลิ่นมันหอมด้วยนะคะ แล้วก็ทาอย่าทาแต่หน้านะคะ ถือว่าทาแล้วนะคะ เราก็เอาแป้งฝุ่นนี้นะคะมาปบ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 ไว้นิดเดียวแบบนี้นะคะ มันก็คือจะแบบว่านิ่มนะคะสำหรับที่ว่าไม่ได้แต่งหน้าเยอะอะไรนี้นะคะ คือไม่ต้องรองพื้นไม่ต้องอะไรมาก เพราะว่าตัวนี้คือสามารถใส่เป็นรองพื้นได้หางเครื่องนี่นักร้องหางเครื่องบางคนนี่เพิ่นยังใส่อยู่ได้ค่ะ เพราะว่ามันจะทำให้หน้าเรานี่มันอยู่ได้นานนะคะ แบบว่าบ่ต้องแต่งหนาบ่ต้องแต่งอะไรนะคะ หน้ามันก็นวลขาวผ่องเวลาออกไปเต้นไปร้องเพลงนี่มันสะท้อนกับแสงไฟแบบนี้ค่ะ มันก็จะนิ่มมันก็คือจะเป็นขาวนวลแบบนี้อย่างนี้นะคะเจ๊ฟ้าก็เลยนะ มันดีหลายอย่างนะคะทาข้อศอกแบบนี้นะที่มันเป็นแบบว่าก้านนะคะทาแบบนี้นะคะ แล้วมันก็ค่อยจะแบบว่าลอกๆออกมา มันก็คือจะจางออกมาเองนะคะทาตามอันนี้นะคะเนาะเจ๊ฟ้าทาได้นะคะ รักแร้นี่เจ๊ฟ้าก็ทาให้ลูกสาวทาด้วยนะเพราะว่าลูกสาวเนี่ยนิดหน่อยเนาะนะคะกำลังเข้าสู่วัยรุ่นนี่นะคะ14-15 ปีนี่กลิ่นตัวก็จะมีด้วยแล้วตัวนี้อ่ะมันดีตรงไหนตรงที่ว่ากลิ่นตัวนี่นะคะ มันแรงนะคะกลิ่นตัวแรงนี้สามารถดับกลิ่นตัวได้ด้วยไม่ต้องใส่น้ำหอมกันนะลองเบิ่งเด้อค่ะเด้อเจ๊ฟ้าลองเฮ็ดมาแล้วนะคะ แล้วทีนี้เจ๊ฟ้าก็เอามาทารักแร้นะคะ มันก็จะไม่ดำนะรักแร้เรานี่มันจะไม่ดำนะคะจักกะแห่เฮาขี้แห่เฮาเลยเนาะนะคะ มันจะบ่ดำนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถึงว่ามันจะราคาถูกอย่ามองข้ามไปนะคะ มีประโยชน์เด้อนะคะ มีสรรพคุณหลายอย่างนะคะ ไม่ใช่ว่าจะทาแต่หน้านะคะสำหรับผู้ใดที่จะเอาไปทาหน้าแนะนำนะคะ ให้ทาตอนกลางคืนก่อนนอนแบบนี้นะคะ ตื่นเช้ามานะคะ ท่านจะแบบว่าอยากจะใส่เอาไปรองพื้นในการแต่งหน้าแบบนี้จะฝากแนะนำให้ทาบำรุงหน้าก่อนนะคะ เพื่อว่านะคะหาตัวที่มันดีๆนั่นแหละบำรุงหน้าเราแล้วก็ค่อยมาทาเป็นรองพื้นแทน แล้วก็ไม่ต้องไปใช้ตัวอื่นมารองพื้นต่อไปอีกนะคะ อันนี้ลองใส่เบิ่งนะคะ เพราะว่าเห็นนะหลายๆท่านมีนะคะ คนหูจักเพื่อกับเป็นหางเครื่องเป็นอันนี้เพื่อกับว่าเพิ่นใส่เด้ใส่ตลอดนะคะใส่ดีเพิ่นว่าจังสั่นนะคะ แล้วก็มันก็ใช้ได้นานอยู่นะคะ ใช้ได้นานอยู่อันนี้นะคะ ไม่ต้องแตะเยอะอะไรเนี้ยนะคะ ประมาณนี้นะคะ ฝากไว้แน่นะคะเนาะเพราะว่าอะไรนะคะ เพราะว่า ว้าขึ้นห้างแล้วตอนนี้เขาเซเว่นละโลตัสเอ็กเพรสก็มีแล้วนะคะโลตัสนะคะโลตัสใหญ่ไม่รู้เจ๊ฟ้าไม่ได้ไป แต่ว่าเจ๊ฟ้าบัมไปที่โลตัสเอ็กเพรสนะคะ มีในเซเว่นก็มีนี่ก็คือแสดงว่าเขานะคะ คุณภาพของเขานี่มันปรับมาแต่ก่อนแต่ก่อนนี่มากก็บอกว่าจะมีแบบนั้นแบบนี้สารตกค้างแน่นอนแน่นี่เฮ็ดให้หน้าแพ้หน้าพังหน้าหยังแต่เขาก็มีการปรับมานะคะ ถ้าหากว่าของเขาไม่ดีจริงเขาไม่ได้เข้านะในเซเว่นเขาไม่ได้เข้านะในห้างโลตัสแบบนี้นะคะเนาะนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะลองไปเบิ่งได้แค่14 บาทนะคะจะฝากไปเบิ่งยูโรตัสมือว่านนี่พอดีได้ผ่านไปโลตัสก็เลยลองเบิ่งโลตัสแต่ว่าในเซเว่นก็เคยเห็นแต่ว่านี่ลองซื้อเบิ่งในโลตัสนะคะ เลยลองเอามาใส่เบิ้งนะคะ เพราะว่าเคยใส่อยู่แต่ก่อนนะคะ แล้วก็มันก็ขาวดีแล้วทีนี้เราก็เลยเอาลองมาใส่ดูใส่ดู <laughs> โอ้ยจังแมนก็เลย นะคะ เอามาใช้ดูแล้ว แล้วทีนี้ก็เลยผ่านไปประมาณอาทิตย์ กว่าๆแล้วนะคะเจ๊ฟ้าเลยเอามาดูเบิงว่าการที่เฮาใส่ละมันเป็นจังไดมันเห็นผลจริงนะ อันนี้ก็คือโอ้โห อย่าดูถูกที่ว่าราคาถูกๆนะคะ เพราะฉะนั้นอย่ามองข้ามไปเดินไปแล้วลองเอามาใส่ลองเบิงผู้ใดที่มีโดยเฉพาะเจ๊ฟ้าจะแนะนำผู้ใดที่มีรักแร้ดำจักกะแห่ดำขี้แห่เฮาดำผู้ลางคนว่าคือบ่รีวิวขี้แห่เบิ่งให้แหน่โอ้ยอยากอายเพราะว่าอายุเฮาหลายเฮาบ่แม่นดาราเนาะนะคะ เพราะฉะนั้นแค่ว่ามาแนะนำบอกเพิ่นนะคะว่า โอ้บ้านนอกเฮาที่เขามาเบิ่งอยู่ตอนนี้ลองไปใส่เบิ่งลองไปซื้อเบิ่งนะกวนอิมค่ะกวนอิมนะคะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมนะคะ ลองไปเอามาใช้ดู ท่านจะไม่ผิดหวังแค่14 บาทเองค่ะ กวนอิมจ้ากวนอิมแค่14 บาทเองจะฝากไปซื้อมาใส่เบิงแล้วนะคะ ถ้าขี้แห่ขี้แห่ขาวเด้อจ้ะเด้อนะคะไม่ได้ใช้ได้แต่ว่าทาหน้านะ อันนี้ถ้าขี้แห่ถ้ารักขี้จักกะแหล่เฮานี่แหละนะคะ และก็กลิ่นเหม็นนะคะผู้ใดมีกลิ่นขี้แห่แห้งๆนะคะ ก็ลองใส่ท่าเบิงเด้อค่ะเด้อไม่ต้องไปใช้โคโลเนยนะคะ อันนี้รับรองว่าบ่มีกลิ่นนะคะ ดับกลิ่นได้จริงจริงนะคะ ใส่มาแล้วจึงบอกต่อของดีจึงมาบอกต่อพี่น้องค่ะ